นี้ต้องขอบคุณนะครับคุณจิ้นเจเจครับมีรางวัลเพิ่มเติมมาครับเตะก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับ 20,000 บาทเข่าลอยกับจระเข้ฟาดหางอย่างละ 30,000 บาทครับโดยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3นี่ออกมาเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับเดินขยับเข้าไปสิงห์อีสานมีทั้งหมัดนะครับแข้งแล้วก็จับปล้ำในมาดูนะครับมาลัยทองเองก็วงในพยายามจะไล่แขนเอาไว้ดูเบียดแล้วนะครับเอาเร่งเกมเริ่มจะเตะขาต่อยหมัดแล้วมีโอ้โหมาดูกันที่วงในจังหวะการจับความแข็งแรงนี่อยู่กับสิงห์อีสานแล้วครับแต่ว่ามาลัยทองนั้นได้รูปร่างคอยขวางคอยแทงโต้ไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันนะครับเกมการชกก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับเบียดกันแบบนี้ครับ
ยก1ยก2เห็นดูเงียบๆครับไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากับใครครับเก็บไว้ออกยกนี้หรือเปล่าครับของหนักของแรงของสิงห์อีสานครับแต่ข้างหลังโดนแดงเป็นปื้ดแล้วนะครับพี่บอลที่แผ่นหลัง
ครับโอ้โหมาแต่ว่ามายิ่งโดนก็ยิ่งเดินไม่สนมา กรรมการธีรวุฒิแกะแยกมาก่อนตอนนี้ครับมายก3ของดีเลยครับโอ้ยสิงห์อีสานน้ำเงินนี่ขาลุยขาลุยขาลุยโอ้แต่ว่ามาลัยทองแม่แกรอดักอยู่ครับพี่อาลี
เรียกว่ารูปร่างได้เปรียบนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายแล้วนะครับมากาดเอาขวาออกซ้ายแม่นๆเหมือนกันมาลัยทองมาดูว่าสิงห์อีสานนั้นต้องเดินให้เร็วแล้วนะครับเดินช้านี่จะเข้าร่องแข้งพอดีเบียดเข้าไปมีหมัดด้วยนะครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้านี่เขาออกตลอดนะครับสิงห์อีสานเอาแข้งขวายาวๆเริ่มมามาลัยทองก็มีซ้ายคอยโต้ บางจังหวะนี้ก็ มีออกหมัดบวกกันอยู่ตลอดนี่แหละครับใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีครับคู่นี้เอาเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับสิงห์อีสานจับได้ตีได้หรือไม่ได้มาโดนลูกขวางของมาลัยทองครับโอ้โห ดูว่าเริ่มแรงแล้วนะครับจังหวะกดแขนแล้วก็แทงสวยๆเหมือนกัน
โอ้เล็กกว่าพยายามขวางหน้าเลยนะครับวงในครับ แม่สลับมาเป็นมวยซ้ายครับมาลัยทองนี่ต้อนรับการเดินของสิงห์อีสานหรือเปล่าครับเอาจังหวะบวกหมัดครับ แทงเข่าซ้ายไป แต่ว่าตัวเองก็โดนเหมือนกันนะครับจังหวะเปิดเกมเข้าหาครับมีได้มีโดนแล้วครับ โอ้กระพริบตาไม่ได้แล้วครับคู่นี้คู่เปิดหัวครับ
นี่ครับมาคู่แรกคู่เปิดหัวนี่ครับมาจัดโดยทีมงาน PETCHYINDEE โดยหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชนี่แหละครับมาเปิดหัวมันทุกรายการครับ
เรียกว่าโดนต่อโดนนะครับมาลัยทองนี่ทำท่าสะดุ้งทำท่าอ่อนให้เห็นนะครับโอ้โหสิงห์อีสานได้ใจ โยกเป็นการใหญ่แล้วนะครับดูมาลัยทองต้นนี้ดีนะครับพอโดนหนักๆจะไหวหรือไม่ไหวนะครับโอ้โหโชว์แล้วนะครับตอนนี้สิงห์อีสาน
เดินเข้าหาบ้างแล้วครับ มาลัยทองครับโอ้ ถีบก่อนจากครับ หมดยกที่3พักครู่เดียวครับ
กรมวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับโดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อยกที่4นะครับเกมจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับมาลัยทองนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วก็ปล้ำในได้ดีแล้วนะครับในช่วงต้นยก มีลูกขวางแล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โหสิงห์อีสานนี่ก็ไม่สนพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันเกมการชกคู่นี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับสิงห์อีสานก็อย่ายุบนะครับยุบนิดเดียวนี่โอ้โหมาลัยทองดูว่ายกนี้ปล่อยตัวออกมานี่จะมาแรงเหลือเกินครับ
อยู่นอกโดนของหนักของแรงครับ ขออยู่วงในแล้วกันครับมาลัยทองครับ อาศัยรูปร่างความได้เปรียบเข่าแหลมๆครับแต่ว่าเจอถีบไปก่อนเอาเตะขวานำเข้าไปสับเข้าไป วงในถึงตัวหรือไม่ถึงตัวครับหายใจลดต้นคอหน่อยหน้าตีเข่าขวาเข้าไปครับแล้วดูครับแม่โหนไว้เลยเหน็บไว้เลยเกี่ยวไว้เลยครับ
โอ้โหดูมาคู่นี้ครับ มาอย่างที่แฟนๆบอกมาใครชิงเดินนี่น่าจะได้เปรียบครับตอนนี้เป็นแดงบ้างมาลัยทองเปิดเกมหาเรื่องชวนทะเลาะโอ้โหแต่ว่าดูมหาสิงห์อีสานก็มาโต้ทุกเม็ดเลยกรรมการธีรวุฒิบอกแกะก่อนแกะก่อนกลางเวทีกลางเวที
เรียกว่าอาศัยความเขี้ยวเลยครับสิงห์อีสานโอ้จังหวะ มีลูกขวางลูกแทงกับมาลัยทองไม่สนได้ลูกใหญ่เบียดเข้าไปจะชนอย่างเดียวแล้วนะครับแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับพยายามจะเบียดเข้าไปโอ้ยลำตัวมาอีกแล้วลำตัวนี่ดูว่าจะเป็นของแสลงของมาลัยทองนะครับแต่ว่าไม่สนแล้วครับชั่วโมงนี้พอจับได้ล็อกได้นี่ตีได้สวยๆโอ้โหแฟนมวยนี่เล่นกันไม่ถูกเลยนะครับในเวทีนี่เชียร์กันไม่ถูกแล้วนะครับ
กัดฟันต่อครับมาลัยทองครับกัดฟันกระซวกในครับเดินเข้าไปเจอเข่ามาก่อนพยายามสับคืน ถึงในไม่แทงซ้ายครับแทงซ้ายขวางหน้าไว้แทงอีกไหมแทงอีกหรือเปล่าครับ ตีเข่าขวาเข้าไป อ้าวแทงขวาครับอ้าวมีหนักบ้างแรงบ้างครับ
โอ้โหดูครับแหมครูเปิดหัวกี่ตลบแล้วครับหลายตลบแล้วเอาตอนนี้มาเป็นแดงโอ้ยศอกมาดีที่ยังไม่โดนครับ มาจับตีคนละเข่าคนละเข่ากรรมการธีรวุฒิแกะแยกออกมากลางเวทีโอ้โหคู่คีวิ่งเข้าใส่เลยครับมาลัยทอง
เอาละครับเกมการยกนี่ยังถือว่ายังพลิกไปพลิกมาได้ตลอดนะครับมาถึงตอนนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะถึงชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้ในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่4มาลัยทองพยายามจะเร่งจะเบียดเข้าไป โอ้โหสิงห์อีสานนี่ก็มีหมัดนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมมาช่วยกระตุกเหลี่ยมแล้วก็แทงได้สวยๆแต่ยิ่งชกยิ่งแรงแล้วครับมาลัยทองดูแล้วครับเครื่องติดตีไปเรื่อยไม่ยั้งแล้วครับมีศอกสลับด้วยในบางจังหวะโอ้โหเบียดกันแบบนี้เลยครับคู่แรกของเราแฟนมวยนี่ปรบมือกันรอบสนามครับ
พร้อมด้วยพี่บอยครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับท่านรองในสนามขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับในยกสุดท้ายสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับโอ้โหมาลัยทองนี่ออกมาเปิดเกมนะครับเบียดเข้าไปปล้ำไหนอย่างเดียวอาศัยความใหญ่นะครับมาดูว่าสิงห์อีสานยุบย่นแผ่วลงไปหรือเปล่านะครับหมัดนี่เคยออกดีๆนะครับโอ้ยมาแล้วครับพยายามจะฮึดจะเร่งแต่ว่ามาลัยทองถึงตัวตลอดลำตัวแล้วครับโอ้โหลำตัวเมื่อไหร่นี้ได้ลุ้นเท่านั้นแหละครับ
โอ้ยก3ครับโดนของหนักของแรงทำท่าจักรจี้ครับพอยก4ถึงตัวเริ่มได้ใจแล้วครับเกมของมาลัยทองมุมแดงครับก็พยายามเนี่ยครับ วงในขอให้บอกเธอจะหิ้วไปเทแต่ว่า ขืนเอาไว้ครับเด็กมันดื้อครับ ยกนี้ออกแบบไหนครับเดี๋ยวดูครับขยับเข้ามาครับสิงห์อีสานซ้ายลำตัวครับ พยายามประเคนลูกหนักลูกแรงเลยครับแต่ว่า มาลัยทองพยายามเนี่ยครับวงในวงนอกพยายามคุมเกมเอาไว้ครับตั้งกำแพงไว้อีกครับนี่ครับ ตัดล่างก้นจำเบ้า เดินต่อครับ สิงห์อีสานเดินต่อครับซ้ายล้วงลำตัวมาลัยทองบอกขออยู่ข้างในครับอยากกอดเหลือเกินแต่อ้าวแม่ไปพิงเชือกซะแล้วครับ
นี่ครับมาเสียงเชียร์มีด้วยนะครับฝ่ายน้ำเงิน สิงห์อีสานดูมาแต่ว่ามาลัยทองดูระบบป้องกันตัวมายังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่มาแต่แฟนๆบอกมาดีแล้วดีแล้วสิงห์อีสานติดเข้าไปนิดนึงติดเข้าไปอีกนิดนึงมาขอความต่อเนื่องหน่อย
ดูว่ามาลัยทองจะมั่นใจแล้วนะครับไม่ปะทะ มาชกตั้งรับวงนอกนะครับมีจังหวะก็ออกแข้งแทงเข่าเข้าไหนก็คอยกดแขนไล่แขนเอาไว้งานหนักตกมาอยู่ที่สิงห์อีสานแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะรุกไล่อย่างหนักมาลัยทองได้ใจแล้วเลยครับกดเอาไว้หมดนะครับดูว่าจะคุมเกมไว้ได้แล้วมาดูว่าจะมีฮึดอีกหรือเปล่านะครับเหลืออีก1 นาที
ผู้โดยสารบอกว่าอยากให้ สิงห์อีสานนี่สวมวิญญาณยกที่3เลยครับแม่แต่ตอนนี้ครับ กลายเป็นคนละเรื่องอะครับอ้าวเดินเข้าไปครับเวลายังมีนะครับสิงห์อีสานหมัดขวาหมัดซ้ายครับโอ้พี่บอลไม่รู้คู่นี้กี่ตลบนะ
ครับโอ้โหมาเอาตอนนี้มาเสียงเชียร์มาอีกแล้วอีกประมาณครึ่งนาทีโอ้โหแต่ว่า มาทันไม่ทันทันไม่ทันครับสิงห์อีสาน นี่ครับมา นี่ครับติดเข้าไปซ้ายติดเบรกไว้ก่อนมาลัยทองมาไม่อยากอยู่ใกล้ล้วงลำตัวขึ้นบนมาแต่ว่าเวลามันน้อยลงเหลือเกินครับพี่อาลี
เรียกว่าเรี่ยวแรงก็ลดน้อยลงไปด้วยเลยครับสิงห์อีสานก็ยังมีฮึดตลอดนะครับพยายามจะเดินเบียดช่วงหมัดอย่างเดียวมาลัยทองนั้นมั่นใจนะครับคุมเกมรูปร่างได้เปรียบด้วยยก4นี่ดูว่า โชว์ฟอร์มได้ดียกนี้นี่ออกมาคุมเกมเลยครับมาดูกันนะครับว่าจะทันไม่ทันครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
นี่ครับเป็นภาพที่น่ารักเลยครับแพ้ชนะตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับแต่ว่ารุ่นน้องแหละครับรุ่นน้องก็ขอโทษขอโพยรุ่นพี่ครับ หนักนิดเบาหน่อยบนเวทีครับชกเสร็จก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมกรรมการธีรวุฒิชูมือให้ไฟแดงครับวันนี้มาลัยทองหนุยสี่มุมเมืองครับโอ้โหพลิกหลายตลบเลยครับนี่ครับชมหน้าผู้ชนะมาลัยทอง